อ่าครับอิสานริมมูลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาหาปลา วันนี้ได้ FC ให้เรือมา ลำหนึ่งมาลองว่ามันจะพายไปทอดแหได้บ่ ก็ บ่ได้รับประกันว่าจะได้บ่ได้ อ่ากล้องผมคงบ่ไปดอกเรือเรือมันคว่ำ <laughs> ก็ ถามรอผลงานแล้วกันว่าจะได้บ่ได้เนาะพี่น้อง ตาม โอเคครับตามครับ หาผลงานอย่างเดียว ต่อไปต่อไปยังจะต่อไปยังเอากล่องมานำพี่น้องตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะนั่งทอดได้บ่นะ จากประสบการณ์ที่มันไอ้ขังก้อนมาเรือมันโค้งแห้ง โอกาสความเยอะ โอเคครับติดตาม ไอสาลีมูลเนาะพี่น้องเนาะขึ้นฟังแล้วล่ะ ผลงานคอยไปเบิ่งที่บ้านนี่เนาะกำลังเมื่อย โอเคครับไปเบิ่งผลงานที่บ้านนี่ก่อน ต่อมาก็ดีแล้ว อ่าอิสานริมมูลหลังจากเราไปทอดแห ประเดิมเรือพี่น้อง เรือก็จะได้กุ้งประมาณโลกลัวอยู่ กุ้ง โลกลัว ปลาประมาณสองโลสองโล ก็ ถือว่าผลงานก็ผ่านอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนหาบ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่า ผมบ่แน่ใจว่า เรือมันจะ มันจะไปได้ดีบ่ ย้านมันคว่ำ เลยบ่ได้เอากล้องไปนำ โอเคครับพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอิสานริมมูลเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องต่อไปนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ คลิปสั้นๆพี่น้องหาอยู่หากิน